สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chiangmainews คาร์นิวส์ ในวันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันนั้น จะเป็นเกี่ยวกับ หก สัญลักษณ์อันตรายที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม ซึ่งถ้ารถท่านใดเกิดสัญลักษณ์เหล่านี้ ควรรีบพารถของท่านไปตรวจสภาพให้เร็วที่สุด เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง ถ้าทุกท่านอยากจะทราบกันแล้วว่ามีอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามชมกันเลยครับ สัญลักษณ์ที่หนึ่ง Emission Control หรือสัญลักษณ์ไฟรูปเครื่องยนต์ สัญลักษณ์นี้จะโชว์ขึ้นเมื่อเครื่องยนต์ติด และแสดงถึงปัญหาเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ บ่งบอกให้ผู้ขับขี่ลดความเร็วรถลง และไม่สามารถใช้รอบเครื่องยนต์ได้สูง เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ ทางที่ดีเมื่อเจอสัญญาณนี้บนหน้าปัด ให้ประคองรถเข้าศูนย์บริการเพื่อแก้ไขปัญหาโดยทันที สัญลักษณ์ที่สอง Brake System หรือสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจ สัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจจะสว่างขึ้น บ่งบอกว่าผู้ขับขี่กำลังใส่เบรกมืออยู่ หากรถยนต์เคลื่อนไหวในขณะที่ยังดึงเบรกมืออยู่ รถจะมีเสียงเตือน เพื่อให้ผู้ขับขี่ปลดเบรกมือลงก่อน แต่ถ้าปลดเบรกมือแล้วสัญญาณยังคงติดอยู่ แสดงว่าระบบเบรกอาจจะมีปัญหา ระดับน้ำมันเบรกต่ำกว่าปกติ สัญลักษณ์ที่สาม Vehicle Charging System หรือสัญลักษณ์แบตเตอรี่ หากบนหน้าปัดรถยนต์มีสัญญาณไฟสีแดงเป็นรูปคล้ายแบตเตอรี่ แสดงว่าไม่มีไฟเข้าไปเก็บที่แบตเตอรี่ หรือไม่มีไฟเข้าใช้งานในระบบ ซึ่งอาจเป็นเพราะการทำงานของระบบประจุไฟ หรือระบบชาร์จไฟกำลังมีปัญหา วิธีรับมือให้ทำการปิดแอร์ วิทยุ และระบบต่างๆที่ใช้ไฟฟ้า แล้วมองหาที่ปลอดภัยเพื่อจอดรถและดับเครื่องยนต์ทันที จากนั้นให้เป็นหน้าที่ของประกันภัยใช้รถยกนำรถของคุณไปยังอู่หรือศูนย์บริการ สัญลักษณ์ที่สี่ Engine Oil Pressure หรือสัญลักษณ์น้ำมันเครื่อง สัญลักษณ์ไฟเตือนรูปกาน้ำมันเครื่อง แสดงว่าน้ำมันเครื่องไม่สามารถหมุนเวียนเข้าไปใช้ในระบบได้ ซึ่งสาเหตุอาจจะมาจากซีลที่รั่ว น้ำมันเครื่องทะลุ ทำให้แรงดันในระบบลดลง ไฟเตือนจึงแสดงขึ้นมา ให้สังเกตมาตรวัดความร้อนควบคู่ไปด้วย ถ้าความร้อนยังขึ้นสูงไม่มาก ก็อย่าเพิ่งตกใจไป ให้ผู้ขับขี่มองหาที่ปลอดภัย เพื่อจอดรถและดับเครื่องยนต์ให้เร็วที่สุด จากนั้นตรวจสอบรอยรั่วซึมว่ามาจากจุดไหน แต่ถ้าไม่พบรอยรั่วซึม อาจเป็นเพราะฝาสูบแตก ทำให้น้ำมันเครื่องรั่วเข้าห้องเผาไหม้ สัญลักษณ์ที่ห้า Engine Cooling System หรือสัญลักษณ์ไฟรูปเทอร์โบมิเตอร์สีแดง เป็นมาตรวัดที่บอกความร้อนของเครื่องยนต์ ซึ่งสำคัญมากๆ หากสัญญาณไฟตัวนี้โชว์ขึ้นสีแดง แสดงว่าเครื่องยนต์กำลังบกพร่อง เกิดความร้อนขึ้นสูงกว่าปกติ และสร้างความเสียหายเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ ฉะนั้นให้ตั้งสติและมองหาที่ปลอดภัย และนำรถเข้าไปจอด จากนั้นดับเครื่องยนต์โดยทันที เป็นวิธีเบื้องต้นที่ช่วยคลายความร้อนให้เครื่องยนต์ได้ จากนั้นติดต่อรถยก บริษัทประกันภัย ให้ช่วยเคลื่อนย้ายเข้าศูนย์เพื่อแก้ไขปัญหาโดยทันที ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์ overheat นั้นมาจากหลายสาเหตุ เช่น หม้อน้ำรั่ว พัดลมระบายความร้อนไม่ทำงาน สัญลักษณ์ที่ หก หรือสัญลักษณ์สุดท้าย Anti-Lock Brake System หรือสัญลักษณ์ เอ บี เอส เมื่อสัญญาณไฟเตือนรูป เอ บี เอส ทำงาน หรือสว่างขึ้น บ่งบอกถึง สอง กรณี คือในกรณีเบรกกระทันหัน ระบบ เอ บี เอส จะทำการเพื่อป้องกันล้อล็อกตาย และเมื่อปล่อยเบรกไฟจะดับไปเอง ส่วนอีกกรณีหนึ่ง ไฟเตือน เอ บี เอส จะโชว์ค้าง แสดงว่าระบบเบรกกำลังมีปัญหา เนื่องจากระบบ เอ บี เอส ไม่ทำงานนั่นเอง แต่ทั้งนี้เบรกยังทำงานได้ ให้ขับประคองไว้ในความเร็วไม่สูงมาก และนำรถเข้าอู่ หรือศูนย์เพื่อแก้ไขโดยทันที และนี่คือทั้งหมดของ หก สัญญาณไฟเตือนอันตราย ที่ทางเราได้นำมาบอกกับคุณทุกท่าน หากท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลย สำหรับวันนี้ทางเรา Chiangmainews ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อะอะแต่เดี๋ยวก่อน ทางเรา Chiangmainews นั้นมี ห้า ช่องทางหลักที่ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารได้อย่างทันท่วงที เพียงท่านพิมพ์คำว่า Chiangmainews ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารเด็ดๆที่อัปเดตในแต่ละวัน ถ้าทราบกันแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ